ชีวิต ทางปลอยก็ลุ้นนะฮะว่ารถที่มาจอดเนี่ยนะ จะมาซื้อน้องวัวไหมนะ นะ เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยรถมาจอดนะฮะเป็นรถ ก็ฐานะก็ไม่แตกต่างกันนะฮะก็เป็นรถบรรทุกนะรถผู้ใช้แรงงาน นะฮะ ปรากฏว่าไม่ได้มาซื้อนะครับ ที่ผมบอกว่าเหมาะก็ตรงที่ว่าเนี่ยมียูเทิร์นด้านหน้ายูเทิร์นไปมานะครับ ตอนนี้ผมจะมาอธิบายนะครับ เกี่ยวกับการใช้ เครื่องมือสื่อสาร นะเทคโนโลยีนะครับ ให้ได้ดูกัน นะฮะ นี่ครับ ที่นี่ก็จะเป็นตัวแทนจำหน่าย ได้นะครับ นี่เรามาดูกัน นะว่า เปิดให้ปลอยดูนะ ปลอยก็นั่งดูได้นะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นรายการ เพื่อ สร้างการไปเที่ยว ในเมืองไทยพัฒนาเดินทาง ก็เป็นเครือข่ายของกลุ่มของเรา นะ ใช่ไหม ที่ใช้ชื่อว่าสัมผัสชีวิตผู้คนชะอำแม่กลองมหาชัย สามแห่งในเมืองหลวง8วันสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์ คนกล้าฝันคนกล้าคิด ชื่อรายการเรา ชีวิตใหม่สร้างได้ หรือขึ้น YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกดูได้ นะครับดูชีวิตได้ที่ถ่ายชีวิตของบอยสัมภาษณ์เนี่ยที่ตัดต่อหรอก เพราะบางทีเราถ่ายเยอะใช่ไหม เราต้องตัดต่อช่วงสำคัญ คือปอยที่ดูไม่มีคนถ่ายให้นะเราไปคนเดียวอย่างเงี้ย นี่ต้องลุ้นนะ ในขณะที่อธิบาย นะครับ อธิบายให้ดู นะภาพชีวิตของชะอำ ทางนี้ก็ต้องรีบนะเพราะว่าจะมีคนมาซื้อน้องวัว
จบชั้นไหน
นะครับ
ราชภัฏ
ผมขอหยุด
เอกอะไร
ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ หยุดไว้ก่อนนะครับ ไปดูชีวิต นะของคุณปอย นะที่กำลังขายน้องวัว ขายยังไง
แต่ข้าวมาก็200แล้วให้เงินมาล้าง ที่ออกค่ารถไปเอาอีก
ครับ
ได้200
เป็นชีวิตนะฮะ นี่คงจะกลับต่างจังหวัดนะฮะ กลับต่างจังหวัด นะครับ ก็สลับกันนะครับ แต่กี้พี่สาวขายได้นะครับ2 กิโลซ้อน คราวนี้คงไม่เป็นไรนะ ไม่ว่ากันนะน้องสาวขายได้ครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่า กี่กิโล ทีแรกของพี่สาวนะก็ซื้อไปกิโลหนึ่ง ซื้อไปกิโลหนึ่งนะแต่เพื่อนอยู่ในรถออกมาเอาอีกกิโลหนึ่ง2 กิโล เดี๋ยวคราวนี้มาลุ้นนะมาลุ้นว่า แต่ดูท่าทางจะซื้อหลายกิโลนะ <laughs> เพราะว่า ผู้โดยสารเต็มรถเลย อย่างนี้ต้องขอเบอร์โทรไว้แล้วล่ะครับ เรามาขอเบอร์โทรกันนะครับว่า เบอร์เขาใช้ไลน์อะไร นะครับ แล้วผมจะไปนำเอกสารนะครับ ต้องทำงานแข่งกับเวลานะครับคุณผู้ชมครับ ขออนุญาตนะหนวดเขายังเฟิร์มอยู่ พรุ่งนี้ก็จะไปตัดผมแต่เช้านะครับ ตอนนี้ตัดผมแล้วร้าน ก็จะโกนหนวดให้ด้วยนะครับ โอ้คราวนี้ก็ไปสัมภาษณ์พี่เขาแหละนะครับว่า ใครกันนะที่เป็นคนเล่นกีตาร์ นะครับ มีกีตาร์น้อยด้วยนี่ผู้ใดเป็นผู้เล่นครับ
ผมก็หลานสาวครับ
โอ้
เขาก็หัด
เราหัดเก่งยัง
เขายังไปเรียนมาหรอกครับ